เวลาเป็นทั้งยาเป็นทั้งปุ๋ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมมาเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันในรอบของน้ำผัก เอ้ยน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงนะครับ เราก็มาเจอกันในวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทุกๆวันพุธเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเราก็จะมาเจอกันทางช่องนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เอ่อเพื่อนๆครับจริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่มีใครเนาะที่ว่าไม่มีความปวดร้าวไม่มีการบาดเจ็บทางจิตใจนะครับ ยังไม่มีใครที่ว่าเออยังไม่เคยเจ็บป่วย หรือว่าต้องต้องบาดเจ็บไปกับ ความรู้สึกเนี่ย แต่ว่า เวลานะครับ เวลา จากเช้าไปเย็นจากเย็นมาเช้าจากสัปดาห์หนึ่งไปอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วก็หลายๆสัปดาห์ก็จะมาเป็นหนึ่งเดือน จากระยะเวลานี้เองนะครับ ซึ่ง มันเหมือนเป็นยามาช่วย ดูแลมาช่วยบำบัดมาช่วยฟื้นฟู สิ่งที่เกิดขึ้นให้หายไปได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเวลาเนี่ยก็ยังเป็นปุ๋ย นะครับยังเป็นปุ๋ยที่จะ เสริมสร้างความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง ต่อจิตใจของเราให้มีพละกำลังทางจิตใจเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราปล่อยให้วันเวลามัน หมุนเวียนเปลี่ยนไปโดยที่ เอ่อเราไม่ได้หยิบเอาเวลามาช่วยเป็นปุ๋ยหรือว่าเป็นยาให้กับตัวเองนะครับ เราก็จะต้อง ใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ย มาคอยมาคอยประคบเอ่อมาคอยประคบประงมโอ้ผมเริ่มจะเพี้ยนตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะ มาช่วยประคบประงมมา คอยดูแล ให้กับ รอยแผลรอยบาดเจ็บอันนั้นนะครับ เพื่อนๆครับ ความบาดเจ็บเนี่ย มันมันมีในปกติของคนทั่วไปก็จริงนะครับ แต่บางอย่างเนี่ย เราก็จะต้องสร้างภูมิต้านทาน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจตัวเองด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเอ่อจิตใจของเราบอบบางจนเกินไป จนกระทั่งว่าไปโดนนี่นิดนั่นหน่อยเฉียวไปเฉียวมาแล้วทำให้เกิดแผลทางใจได้ เอ่อเราคงจะต้อง ต้องต้องบอกกับตัวเองเนาะว่า เอออะไรที่มันเป็น ภูมิคุ้มกันต่อจิตใจของเราได้เนี่ย มันก็จะ ช่วยไม่ให้เกิดแผลเกิด สิ่งที่บาดเจ็บ ต่อจิตใจของเราง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งที่จะ คอยบอกคอยย้ำกับตัวเองได้อันหนึ่งก็คือ มันเป็นเรื่องปกติ ของ มนุษย์นะครับ เออจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าต้องมีแต่ความปลื้มใจเท่านั้นจะไม่มีอะไรมาระคายเคืองจะไม่มีอะไรมา บั่นทอนความรู้สึกบ้างเออจะไม่มีอะไรที่จะ มาทำลายอารมณ์ความรู้สึกเราบ้างมันมันคงไม่มีนะครับ ซึ่งกับชีวิตปกติแล้วเนี่ย มันต้องมีที่ถูกใจบ้างตรงใจบ้างไม่ตรงใจบ้างชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างอันนี้มันถือเป็นความปกตินะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าเอ๊ะนี่แหละมันคือสิ่งที่มาคอยทำให้เกิดบาดแผลทางความรู้สึกทำให้เกิดบาดแผลในจิตใจถ้าเกิดเราเก็บเล็กผสมน้อยจนกระทั่งว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ย เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่มีคมแล้วก็คอย ทิ่มแทงคอยทำให้จิตใจบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ในที่สุดแล้ว เราก็จะเห็นว่าบาดแผลมันก็เต็มไปหมดนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้คือ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ที่เขาว่านะฮะ ถ้าเกิดสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ได้ก่อประโยชน์เกิดประโยชน์ให้กับเราแล้วเนี่ย ปล่อยวางไปเถอะครับ เออปล่อยวางไปมัน เป็นอะไรที่เล็กน้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้ให้คุณค่า กับตัวของเรา มองข้ามไปบ้างข้ามสิ่งนั้นไปบ้าง แล้วยังไงแล้วก็ จิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเพื่อนๆก็จะ เข้มแข็งขึ้นนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนคนพิการและครอบครัวคนพิการทุกๆคนนะครับ เราเป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันนะครับมีอะไรที่ เห็นเหมือนหรือว่าเห็นต่างร่วมคอมเมนต์เสนอแนะ ความคิดเห็นไว้ที่ตรงนี้ได้นะครับเจอกันใหม่วันพุธหน้าขอบคุณครับ